สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมก็จะมาเอาชีวิตรอดจากคุณยายแกนนี่ภาคหนึ่งนะครับ คือผมก็ได้เล่นโหมดยากนะครับ วันนี้ก็ไม่รู้ว่าจะผ่านหรือเปล่านะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะครับ แล้วมาดูกันเลยว่าผมจะเอาชีวิตรอดได้ไหมนะ เฮ้ย เล่นโหมดยากนะครับเนี่ย คุณยายจะแบบ ถ้าเราเล่นโหมดยากเนี่ย คุณยายจะแบบจะวิ่งเร็วแบบเร็วเอ่อเร็วๆแบบสัสๆเลยครับ คือแบบเร็วมากๆอ่ะ อืม โอเค ตอนนี้ผมก็ได้น้ำน้ำมันมาแล้วนะครับ ถังน้ำมัน ตอนนี้ผมก็จะล่อล่อคุณยายลงมานะครับ ให้ให้มาแล้วก็เราก็จะขังคุณยายไว้ในห้องนี้นะครับ ดูนะครับว่าคุณยายจะวิ่งเร็วขนาดไหนนะครับ ดูดิ โอ้โห แป๊บเดียวนะครับ คือถ้าคุณยายมานี่ก็ ถ้าคุณยายวิ่งวิ่งใส่เรานี่ก็แบบ คือแบบตายเลยครับ พยายามแบบอย่าให้คุณยายเห็นเรานะครับ คือถ้าถ้าคุณยายเห็นแล้วก็ ก็คือไปเฝ้ารากมะม่วงนะครับ ไม่รอดครับ โอเค ตอนนี้ผมก็ได้กุญแจของเอ่อ ไปปลดอาวุธนะครับ คือ ปืนปืนฉีดยาครับ อืม หน้าไม้ มันเรียกอะไรก็ไม่รู้นะครับ คือเรียกมั่วไปหมดแล้วจังหวะนี้ คุณยายจะวิ่งมาทางนี้นะครับ ได้ยินเสียงนะครับ ใช่ปะวะ นั่นไง ตอนนี้เราก็จะไปเปิดนี่แล้วก็ไปยิงคุณยายนะครับ ให้คุณยายสลบนะครับ โอ เค
You want to play hide and seek?
คุณยายอยู่ไหน นั่นไง เรียบร้อย เราก็จะมายิงไอ้นี่นะครับ คือมันมันมีไขควงอยู่ตรงนี้ครับ นี่ครับ เราก็จะไปเปิดเอากุญแจของ อ่า กุญแจไปเปิด เปิดอันอะไรวะ เปิดทางออกอะครับ อืม เรียกง่ายๆเลยแล้วกัน โอเค เราก็จะมาเอากุญแจในนี้นะครับ เราก็จะมาหัน นี่ไง เรียบร้อย เราได้แล้ว ได้แล้วเราก็ ขว้างออกไป โอเค แล้วเราก็จะมาเอาไอ้นี่นะครับเนี่ยคัมภีร์เนี่ย อืม คัมภีร์เพื่อไปปลด ไปปลดพันธนาการของคุณยายอีกคนหนึ่งนะครับ เพราะว่าในตัวของคุณยายเนี่ยมันจะมี มันจะมีกุญแจอยู่นะครับ เราจะต้องไป ปลด เพื่อเอากุญแจนะครับ นี่ไง กุญแจก็ก็จะออกมาจากตัวของคุณยายคนนี้นะครับ โอเค เราก็จะเอาไอ้นี่ไป อือหือ ไอ้บ้าเอ๋ย เรียบร้อยได้มาหนึ่งไอเทมนะครับ โอเคเราก็จะเอากุญแจนี้ไปไข ไปไขตรงนี้นะครับ เพื่อเป็นทางออกนะ เออ คุณยายจะมาหรือเปล่าเนี่ยเร็วๆอ้าว แม่งมีลุ้น มาไหม เอ้า ทำไมคุณยายไม่มาวะ ปกติคุณยายน่าจะมานะครับ ถ้าเราส่งเสียงคุณยายจะมาแต่นี่ไม่มาเลย คุณยายไปไหนวะ นั่นไง อืม เราก็จะเอาเอ่อ ที่ตัด นี่ ไป ไปไปตัดสายไฟนะ โอเคเมื่อเราขึ้นมาแล้วเราก็จะเอาไม้ตัวนี้มาใส่นี้นะครับถ้าเราไม่มาถ้าเราไม่ใส่เนี่ยเราก็จะตกลงไปตายนะครับ โอเคเราก็จะมาเปิดเอากุญแจตัวนี้นะ นี่ โอเค แล้วก็มากุญแจรถนะครับ อุ๊ยไม่โดน แย่แล้วคุณยายมาละ โดดลงไปเลยครับ อือหือ คุณยายใจเย็นๆหน่อยครับ โอ้โห อุ๊ย
I see you.
คุณยายยังอยู่ปะวะ ตอนนี้ระแวงไปหมดแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าคุณยายจะไปหรือยังนะครับ <coughs> ต้องรอสักพักหนึ่งนะครับ ใจเย็นๆครับ ผมจะไม่ตายสักครั้งเดียวนะครับ โอ้โหไม่ดังด้วยส่งเสียงไม่ได้ด้วย ต้องรอให้คุณยายมาห้องนี้นะครับ เราจะได้ทำภารกิจเราสะดวกสบายกว่า กว่าเดิมนะครับ <coughs> โอเค เราก็จะไปเปิด เปิดท้ายรถของเรานะครับ ว่ามัน เพราะว่ามันมีไอ้นี่ครับ นี่แตงโม ในในแตงโมมันก็จะมี เอ่อ อะไรนะ มันก็จะมีกุญแจ เฮ้ย ไม่ใช่ดิ มันก็จะมีหัวเทียน เออ มันก็จะมีหัวเทียนนะครับ ซึ่งเราก็จะเอามาใส่รถของเราเพื่อหนีออกจาก จากที่นี่นะครับ จากบ้านคุณยายแกนนี่นะครับ ไม่อย่างนั้นเราก็จะได้เป็นของกินของคุณยายแกนนี่นะครับ อืม ซึ่งเราจะไม่ยอมโดนกินนะครับ เราจะแบบ เราจะหนีออกจากบ้านคุณยายแกนนี่นะครับ อันนี้เราก็จะเอาหัวเทียนมาใส่นะครับ แล้วก็เราก็จะขึ้นไปเอา ไปเอา เอ่อ อะไรนะ อืม ต้อง อย่างแรกคือต้องมาเติมน้ำมันก่อนนะครับ ซึ่งเราจะเตรียมพร้อมไว้นะครับ ในเมื่อเราได้ไอเทมมาครบแล้วเราก็จะแบบไปเลยครับ แบบขับ ขับออกไปเลยนะครับ ตอนนี้เราก็จะขาดอะไรอีกเนี่ย เราก็จะขึ้นไปเอากุญแจนั้นมา มาขันนะ ดูซิว่าคุณยายอยู่ไหม ตอนนี้ถ้าคุณยายอยู่เนี่ยเราตายเลยนะครับ โอเค เร็ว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 โอ้ เราก็จะมาหันไอ้นี่นะครับ นี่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  มันเรียกอะไรไม่รู้แล้วครับ ตอนนี้ก็ขาดแค่อย่างเดียวนะครับ คือ
To play hide and seek?
เอ่อ หัวไฟ ใช่หัวไฟหรือว่าหม้อไฟ หรืออะไรสักอย่างนี่แหละครับ เราก็ต้องขึ้นไปเอากุญแจนั่นนะครับ ตอนนี้คุณยายไม่มานะครับ คือมันบั๊กหรือเปล่าในเกมเนี่ย คุณยายไม่มาครับ เกมบั๊ก คุณยายไม่มาแบบนี้ก็ซวยสิครับ ซึ่งเราก็ถ้าคุณถ้ามันบั๊กแบบนี้เราก็จะมา เอ่อ มากดเครื่องประหารนี่นะครับ คุณยายก็จะมานะครับ เกมบั๊ก รอคุณยายมา โอเค กะจังหวะนะครับ ถ้าเราไม่กะจังหวะเนี่ย คุณยายก็จะหันมาฟาดเราได้นะครับ
เราก็จะมาเอากุญแจไอ้นี่นะครับ กุญแจจากคุณยาย ที่คายออกมาเนี่ย โอเค แล้วก็จะ โอเค เราก็จะลงห้องใต้ดินนะครับ ห้องใต้ดินหรือเปล่าวะ ใช่เปล่าวะ มันคือห้องท่อระบายน้ำครับ ซึ่งมันจะมีแมงมุมยักษ์อยู่ เราก็ต้องระวังด้วยนะครับ ไม่งั้นเราก็จะโดน โดนแมงมุม แมงมุมกินนะครับ โอ้พูดจนลิ้นพันแล้วเนี่ย อืม นี่ครับ มันอยู่นี่ครับ ไอเทมสุดท้าย ที่เราจะออกจากที่นี่ได้ ซึ่งคุณยายเอามาซ่อนไว้แบบนี้มันไม่ดีนะ โอเค เราก็จะล่อคุณยายมานะครับ เพื่อเป็นการ เซฟนะครับ โอ้โห วิ่งผ่านอย่างไวเลย โอเค แล้วก็ได้มาแล้ว เราก็จะเอากุญแจรถไปสตาร์ทรถเลยนะครับ ออกจากที่นี่กัน ปลด สตาร์ท ต้ม ชนอีก เรียบร้อยชนะ โอเคก็จบเพียงเท่านี้นะครับ คลิปนี้ก็มาเล่นเกมคุณยายเกนนี่
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับ